มารับแล้วนะคะ ลงเพราะว่ามีกระเป๋าด้วยนะคะ
ถ่ายเป็นวิดีโอไว้ใช่ไหม
ค่ะลงคลิป8 นาที ใครเนี่ยหน้าตาน่ากลัว <laughs> ทำไมไป
เรากำลังจะไปเขาดาว
นี่ อยู่ตรงกลางเอง
ที่ยอดภูเขาไฟฟูจิ
ฟูจิโอ้เห็นแต่ยอด
แต่ยอด แต่ถ้าไปช่วงก่อนที่ไปทะเลเห็นชัดนะแม่ ภูเขาไฟ
ホーム階です。
ไป go ตอนนี้กำลังจะ ไปซื้อมะละกอลงค่ะแม่อยู่หน้าไอกีเลย มะละกอ นี่ไงแม่ร้านอยู่หน้านี่เลย นี่ค่ะร้านเปิดใหม่นะร้านเปิดใหม่ มีแม่ มีทุเรียนด้วยมีน้อยหน่าด้วยนะแม่
น้อยหน่าไม่ชอบทุเรียนไม่ชอบ
มีอ้อยด้วยมีมะพร้าวด้วยเนี่ย มีมะขามด้วยแม่ไม่รู้ดิบหรือเปล่าน่าจะสุก
แม่เที่ยว
มีดูแม่ดูส้มโอ มีหอมด้วยนะ
ไม่รู้อะไรหมูยอ
หมูยอ
ต้มเวียดนาม
มีอันนี้ด้วยมีมะม่วง
หมูยอหมูยอ
แม่ก็เวียดนามลูกครึ่ง
มะพร้าวก็มีกินมะพร้าวก็เกนมากก็
มากอ่ะ
โอ้มะละกอ
เอาสักอันก่อน
นี่ครับเมื่อวานเห็นอยู่
ไหน
นี่ครับ
มะละกออยู่นี่ไม่ใช่แม่
ไม่เป็นไร ลูกเดียว
แม่มะละกอตรงนี้ไงไอ้อยู่ในตู้เย็นเนี่ย
นี่ไง
มีมะนาวด้วยนะ มาซื้อ ร้าน
กรอบเลย
อั
นนี้
ลูกนี้อ่ะ
มันสับง่ายดีมันยาวจับ ลูกเดียวก็พอ
ลูกเดียวเหรอ
แม่มีแล้วลูก
พี่เกียนอยากกินอันนั้นอะอะไรนะทุเรียนเอ้ยไม่ใช่ทุเรียน
อะไร
อะไรนะ
แม่อยากกินแม่กินไข่ด้วย
มะพร้าว
ไข่เป็นตัว
เอ้ย คือปีอ๋อ
ไม่มีอะไรอ่ะ ต้องไป
ผมก็ใส่ซีฟู้ดไม่ชอบอ่ะ
เอ้ย
ชอบโกชอบเหรอชอบเอาสิลูก
ชอบอยู่แต่ผมกินมันมีของกินเยอะแล้วเดี๋ยว
มีน้ำเปล่าไว้สองอันปะ
แม่ชอบภาษาเวียด
อุ้ยมีมะเฟืองด้วยนะแม่
นะ
มีมะเฟืองด้วย
เดี๋ยว เอาไหมลูก
ไม่เอา
เอาดิเอาใส่มาดิโกลองเอาไปกิน
มีเชอรี่อุ้ยมีเยอะ
ผมก็กิน มาละก่อนมา
มีหัวปีด้วย
แต่มันมีกุ้งมีอะไรไงที่ไม่มีกุ้ง
แม่มากกว่าหมูนะหัวปี
ได้ยัง
อยากได้มะละกอแค่นั้นแหละ
หัวปีอ่ะ มีขายนะหัวปี
เหมาะเนี่ยตรงนี้แค่เนี้ยเหรอ
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้ถั่วใช่ไหมแม่
อืม
หมูยอลูก
ต้มหมูยอ
เหมือนเวียดนามไม่นาม
อืม
ลองไหม
อืม พุทธเหรอ
มีแดงมีอะไรด้วย
แต่ไม่เอาเลยเรามีลูกชิ้นโอเคโอเคโอเคนั่น
ได้
โกดใจตัง
ภาษานั่นแหละ
ที่ทำงาน นี่จ้าお願いします
เป็นร้านเวียดนามนะคะ มีของเยอะมากดูมีกล้วย
สวยนะข้างบนนะ
กล้วยมีถั่วเนาะ มีมะละกอมีผัก มีมะนาวมีมะม่วงนะคะ
นี่จ้า お願いします。
มีพริกด้วยนะคะ มีหัวปีด้วยนะดู หัวปี
はい。何ですか？あ、デザート。
ของหวาน
タイ
ลอดช่องหรือเปล่า
タイのデザートなの？あ
มีเยอะแยะเลยนะ มีลูกส้มโอด้วย โอ้ยใหญ่ มีอ้อยนะคะ มีมะขามเนาะ
อันนี้ดอกอะไรครับ อันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไร
<laughs> ดอกนาจิโก
ดอกหน้าวัว
โอ้ยมีฟักทองด้วยนะพี่ มีเยอะแยะเลย มีข้าวโพดนะคะ มี น่าจะอะไรเนาะมะพร้าวแก่หรือเปล่า ตรงนู้นก็นั่นแหละค่ะ แต่ หันมีทุเรียนรับแขกอยู่นะแขกรับแขกนี่แหละ
อืม
กงหนึ่งอะ เอาก่อน กินเยอะแต่ถ้ากินทุเรียนกินเยี่ยมได้
เราไปดู
เท่าไหร่แม่
ได้
<laughs> อะไรนะ
1,200
ฮะ
1,200
ก็ถูกกันแล้ว
อืม ไม่ตังค์อยู่
โอเค Thank you.
ありがとうございます。
นี่ โอเค ไปซื้อเบียร์ตรงนู้นนะแม่แล้วก็เข้าขึ้นแท็กซี่เลยกลับบ้าน เราพูดออกกล้องเลยนะ
น้ำผลไม้
ลอยฝน
เอาดื่มไวน์แม่ไม่ดื่มไวน์นะแต่โอ้เอาได้ เอานะลูก
กินได้ไม่เยอะโดน
ไม่ชอบดื่มไวน์เหรอ เอาได้นะเอาได้นะลูกนั่งกิน
โอเค
อยู่ตรงไหนอะ
ถ่ายคลิปกันตรงนั้นแล้วค่ะแม่ นี่นะคะอันนี้ก็โซนที่นั่งเนาะ นี่อะไรเอ่ย อ๋อที่ชาร์จแบตนะจ๊ะ นี่ตรงนี้ ร้านขายของนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร Family Mart นะคะพี่ๆ Family Mart นะจ๊ะ ก็อยู่ใกล้เอกีเลยนะคะร้านเมื่อกี้เนาะเป็นร้าน เอเชียฟู้ดนะคะ ของคนเวียดนามเนาะ ของเยอะมากนะมีเยอะมากจริงๆมีเยอะนะมีทุเรียนนะมีเป็นลูกๆเลยนะคะ แล้วก็มีอุ้ยมีหัวปีด้วยนะ มีหัวปีมี อุ้ยเยอะค่ะมีน้อยหน่าเนาะ มีมะพร้าวแก่มีมะพร้าว หนุ่ม มีเยอะค่ะมีเยอะจำได้ไม่หมด โอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ